คงเคยได้ยินข่าวกันมาบ้างใช่ไหมครับ ว่าทำไมประเทศที่ดูเหมือนจะผลักดันเทคโนโลยีหุ่นยนต์สุดๆ อย่างจีน ถึงมีข่าวมาว่ารัฐบาลกำลังกลัวหุ่นยนต์ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ คำถามสำคัญที่หลายคนน่าจะสงสัยเลยก็คือ แล้วทำไมรัฐบาลจีนถึงต้องกลัวหุ่นยนต์ด้วยล่ะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ต้องบอกเลยนะครับว่าความกังวลนี้ไม่ใช่แค่ข่าวลือเล่นๆนะครับ เจ้าหน้าที่ระดับสูงในปักกิ่งเขากำลังจับตามองสถานการณ์ของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์แบบไม่กระพริบตาเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ความกลัวที่ว่าเนี่ยไม่ใช่แบบในหนังไซไฟที่หุ่นยนต์จะลุกขึ้นมาครองโลกอะไรแบบนั้นนะครับ เรื่องจริงมันเกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจล้วนๆเลย เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดมากครับ ใช่แล้วครับ ความกังวลที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเทคโนโลยีเลย แต่เป็นเรื่องของการเติบโตที่มันร้อนแรงเกินไปของการลงทุนในอุตสาหกรรมนี้นี่เอง สิ่งที่รัฐบาลจีนกลัวที่สุดก็คือสิ่งที่เรียกว่าภาวะ **ฟองสบู่ทางเศรษฐกิจ**นี่แหละครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ เหมือนมีคนแห่กันไปลงทุนในอะไรสักอย่างเยอะมากๆ เยอะจนเกินไป โดยที่ของสิ่งนั้นมันยังไม่ได้พิสูจน์ตัวเองเลยว่าทำเงินได้จริง สุดท้าย ฟองสบู่นี้ก็อาจจะแตกโพะละ แล้วก็สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ที่มันน่าสนใจมากๆก็คือรัฐบาลจีนเองเนี่ยแหละครับที่เป็นคนสนับสนุนอุตสาหกรรมนี้อย่างเต็มที่เลย เพราะเขาหวังว่าหุ่นยนต์จะมาเป็นเหมือนฮีโร่ช่วยแก้ปัญหาทั้งเรื่องการผลิต ทั้งเรื่องสังคมสูงวัย แต่พอการลงทุนมันบูมเกินไป มันก็เลยกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้พวกเขากังวลซะเอง แล้วอะไรคือสัญญาณเตือนภัยที่ทำให้รัฐบาลจีนต้องออกมาแตะเบรกกันล่ะครับ เรามาดูกันทีละประเด็นเลย โอ้โห ลองนึกภาพดูสิครับ มีบริษัทมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แห่งกำลังพัฒนาหุ่นยนต์ฮิวแมนนอยด์ที่หน้าตาและฟังก์ชันคล้ายๆกัน นี่คือสัญญาณเตือนสีแดงแจ๋เลยนะครับว่ามันอาจจะเกิดการลงทุนที่ซ้ำซ้อนและไม่ได้นำไปสู่นวัตกรรมใหม่ๆจริง ๆ ความกังวลหลักๆเนี่ยสรุปได้เป็น สี่ ข้อใหญ่ๆ เลยครับ หนึ่ง คือตลาดมันอาจจะเต็มไปด้วยหุ่นยนต์ที่เหมือนๆกันไปหมด สอง คือมีเงินลงทุนไหลเข้าไปในเทคโนโลยีที่เอาเข้าจริงยังใช้งานได้ไม่แพร่หลาย สาม คือปัญหาคอร์รัปชันอย่างการของงบสนับสนุนแบบไม่โปร่งใส และข้อสุดท้ายที่สำคัญมาก ก็คือความกลัวว่าหุ่นยนต์จะมาแย่งงานคนนั่นเองครับ ประเด็นเรื่องการจ้างงานเนี่ยแหละครับที่มันเหมือนเป็นหนังคนละม้วนเลย คือภาพที่รัฐบาลอยากให้ทุกคนเห็นก็คือ หุ่นยนต์จะมาช่วยมนุษย์ทำงานที่อันตราย แต่ลึกๆแล้วเนี่ยความกลัวที่ซ่อนอยู่ก็คือ หุ่นยนต์จะมาแทนที่คนเป็นจำนวนมาก จนอาจจะไปกดค่าแรงให้ต่ำลงด้วยซ้ำ โอเค เมื่อเห็นปัญหาทั้งหมดนี้แล้วคำถามต่อมาก็คือ แล้วรัฐบาลจีนต้องการจะทำอะไรกับยุคตื่นทองของอุตสาหกรรมหุ่นยนต์นี้กันแน่ เป้าหมายของพวกเขาเนี่ยชัดเจนมากครับ ไม่ใช่การหยุดพัฒนาหุ่นยนต์นะ แต่เป็นการจัดการให้การเติบโตเนี้ยมันเป็นไปอย่างมั่นคงและยั่งยืน พูดง่ายๆก็คือ อยากได้การพัฒนาที่แข็งแรงจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฟองสบู่ที่ดูสวยงาม แต่พร้อมจะแตกได้ทุกเมื่อ กลยุทธ์ของพวกเขาก็เลยเป็นเหมือน ทั้งผลักทั้งประคองครับ คือด้านหนึ่งก็ยังสนับสนุนเงินทุนและนโยบายต่างๆ แต่อีกด้านหนึ่งก็คอยควบคุมให้การลงทุนมันร้อนแรงจนควบคุมไม่ได้ เรื่องราวทั้งหมดนี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ในจีนนะครับ แต่มันกำลังสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้น เป็นความท้าทายที่ทุกประเทศที่กำลังมุ่งไปข้างหน้าด้วยเทคโนโลยีต้องเผชิญเหมือนกัน นี่คือความขัดแย้งที่สำคัญมาก ๆ ของโลกยุคใหม่เลยก็ว่าได้ครับ คือเราจะผลักดันนวัตกรรมให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วที่สุด โดยที่ไม่ได้ทำให้เสถียรภาพทางเศรษฐกิจต้องพังคลืนลงมา เราจะสร้างสมดุลระหว่างสองสิ่งนี้ได้อย่างไร และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งไว้ให้คิดกันก็คือ มันเป็นไปได้จริงหรือที่เราจะส่งเสริมยุคตื่นทองของเทคโนโลยีใหม่ๆ โดยที่ไม่ต้องเสี่ยงกับการสร้างภาวะฟองสบู่ขึ้นมา นี่เป็นโจทย์ใหญ่ที่น่าขบคิดกันต่อไปครับ